สำหรับตัวMOREเองนะครับเราย้อนกลับไปถ้าใครจำกันได้นะครับก็ประมาณสักปลายปี 65 แล้วนะครับแวดวงของไทยเองเนี่ยจะคุ้นกับเรื่องของมหากาพย์MOREก็คือหุ้นมอรีเทิร์นนี่แหละครับที่ตอนนั้นเนี่ยถูกถล่มขายนะครับจนราคาหุ้นดิ่งจำได้ไหมครับว่าตอนที่สูงนะครับประมาณสัก1บาท60 สตางค์ลงไปสู่ 19 สตางค์แค่นั้นเองนะครับดูผิวเผินแล้วตอนนั้นก็เป็นแค่การปั่นหุ้นธรรมดานะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยกลายเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อนถูกวางแผนมาจนอย่างดีจนกระทั่งหลายคนเรียกว่าเป็นเกมปล้นโบรกเกอร์ก่อนที่ไปถึงที่บทสรุปของคดีนะครับที่หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่าแล้วเรื่องของหุ้นMOREเกิดอย่างไรไปย้อนรอยกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นมหากาพย์นะครับเกมปล้นโบรกเกอร์ครั้งใหญ่เลยของประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปก่อนนะครับตั้งหลักปลายปี 2565 ครับกลุ่มผู้กระทำความผิดใช้เวลาประมาณ 2 ปีในการสร้างราคาของหุ้นMOREเห็นไหมครับนี่ไหลเป็นน้ำตกกันนะฮะสร้างราคาหุ้นMOREตอนนั้นเปลี่ยนมานะครับต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อมาเป็น DNA นะครับจากหุ้น DNA เดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นMOREโดยการนะครับสร้างราคาจากหลักสตางค์ให้พุ่งขึ้นไปเกือบ 3 บาท ราคามูลค่าตลาดคือ Market Cap นะครับจาก 2,000 ล้านก้าวไปเป็น 20,000 ล้าน จุดไคลแม็กซ์คือวันนี้ครับ 10 พฤศจิกายน 65 นะครับก็เกือบจะ 3 ปีแล้วล่ะ มีคำสั่งซื้อหุ้นMOREนะครับจำนวนมหาศาลนะครับที่มีราคาเปิดนะครับ ATO เนี่ยมูลค่า 4,500 ล้านบาท ผ่านบริษัทหลักทรัพย์ก็คือโบรกเกอร์กว่า 10 แห่ง โดยบัญชีที่เรียกกันว่า Cash Account พูดง่ายเป็นบัญชีที่เปิดให้นักลงทุนสามารถลงทุนก่อนแล้วไปจ่ายทีหลังโบรกเกอร์จะชำระราคาในอีก 2 วันทำการว่าง่ายคือ T+2 นะครับทีนี้ถามว่าก็มันก็เป็นกระบวนการปกติ แล้วช่องโหว่มันคืออะไรช่องโหว่ตรงนี้ครับอยู่ที่การใช้หุ้นMOREที่ตอนนั้นราคาสูงไปเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับมาเป็นหลักประกันของวงเงินซื้อขายกับโบรกเกอร์ อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นโบรกเกอร์เขายังไม่ได้เงินนะครับเขามีแค่ตัวหลักประกันก็คือตัวของหุ้นMOREในตอนที่ราคาเนี่ยมันสูงมากนะครับทีนี้พอมีการจับคำสั่งซื้อขายเสร็จกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับซึ่งเป็นเจ้าของหุ้นนะครับก็ได้มีการเทขายหุ้นล็อตใหญ่ออกมาพร้อมกันราคาหุ้นก็เลยดิ่งติดฟลอร์ทันทีท่านคิดดูตอนที่เป็นหลักประกันราคาหนึ่งแต่พอถูก dump ออกไป T+2 หุ้นตอนนั้นราคาตกไปแล้วเหลือ 16 สตางค์ท้ายที่สุดกลุ่มผู้ซื้อนะครับซึ่งก็เป็นกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับก็ไม่ชำระเงินค่าซื้อหุ้นใน T+2 ทำให้โบรกเกอร์ที่อนุมัติวงเงินต้องกลายเป็นผู้ที่รับความเสียหายไปเพราะต้องเอาเงินของบริษัทโบรกเกอร์เหล่านี้แหละครับไปจ่ายให้กับฝั่งของผู้ขายแต่ว่าทีนี้ไม่ได้รับเงินจากฝั่งผู้ซื้อนะครับคิดเป็นมูลค่าความเสียหายมหาศาล 4,500 ล้านบาทเลยครับ
ทีนี้เราไปเปิดไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่านะคะว่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะของเหตุการณ์นี้หลังจากที่มีความเสียหายนับ 4,000 กว่าล้านบาทเนี่ยนะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาร่วมมือกันอย่างไรนะคะโดยเหตุการณ์นี้เองถือว่า สั่นคลอนความเชื่อมั่นของตลาดหุ้นอย่างรุนแรงนะคะในช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามมีหลายหน่วยงานค่ะที่ร่วมมือกันอย่างรวดเร็วในการจัดการกับเหตุการณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยสำนักงานกลต.สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยปปง.ปอส. DSI แล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะโดยถ้าไล่ไทม์ไลน์เดี๋ยวจะมีภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเริ่มจาก 10-11 พฤศจิกายนค่ะราคาหุ้นมอเนี่ยพอดิ่งลงไปติดฟลอร์2วันตลาดหลักทรัพย์เองก็แจ้งเตือนโบรกเกอร์ถึงความผิดปกติทันทีนะคะ 13 พฤศจิกายนโบรกเกอร์ผู้เสียหายก็เลยประสานไปยังสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.แจ้งพฤติกรรมที่อาจจะเข้าข่ายความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินหลังจากนั้นค่ะ 14 พฤศจิกายนนะคะกลุ่มโบรกเกอร์ร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าปอส.ขณะที่ตลาดหลักทรัพย์เองก็สั่งพักการซื้อขายหรือว่าขึ้น SP หุ้นมอเป็นเวลา 5 วันนะคะสังเกตได้เลยว่าทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันติดๆกันเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ 21 พฤศจิกายนไม่กี่วันหลังจากที่มีการไปร้องทุกข์เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก่อนเปิดตลาดภาคเช้าค่ะปปง.ออกคำสั่งอายัดทรัพย์สินของอภิมุขบำรุงวงศ์และพวกที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวเพื่อสกัดกั้นเส้นทางการเงินและทำได้อย่างทันท่วงทีนะคะต่อมาค่ะระหว่างนั้นก็ดำเนินการสืบความนะคะแล้วก็ถือว่ามีความเคลื่อนไหวตามลำดับจนกระทั่ง 10 กุมภาพันธ์ ปี 2566 ค่ะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.กล่าวโทษผู้กระทำความผิดฐานสร้างราคาหลักทรัพย์ต่อปอส. 27 มิถุนายน ปี 2566 กลต.ก็กล่าวโทษบุคคลเพิ่มเติมขยายช่วงเวลากระทำความผิดแล้วก็ย้อนไปถึงวันที่ 18 กรกฎาคมเลยนะคะจนกระทั่ง 4 ตุลาคม 2566 นะคะก็เป็นวันที่ DSI นั้นรับคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษค่ะ
พอ DSI รับมาแล้วเป็นอย่างไรต่อครับทางด้านของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับก็คือพันตำรวจตรียุทธนาไพรดำบอกว่าทางกรมก็คือ DSI รวบรวมหลักฐานชิ้นสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงการกระทำความผิดอย่างเป็นระบบและเชื่อมโยงกันทั้งเส้นทางการเงินกลุ่มแชทไลน์ที่ใช้การวางแผนแล้วก็ IP address ครับซึ่งใช้เทรดหุ้นซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ต้องหาอยู่ในสถานที่เดียวกันนอกจากความผิดตามพรบหลักทรัพย์ไปแล้วครับ DSI ยังได้ใช้กฎหมายอื่นเข้าไปดำเนินคดีด้วยเช่นกฎหมายฟอกเงินกฎหมายความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรเพราะผู้ต้องหามีการรวมตัวกันเพื่อวางแผนการกระทำความผิดอย่างเป็นระบบโดยการอาศัยความชำนาญในวงการซื้อขายหลักทรัพย์นี่แหละครับทีนี้จากการสอบสวนและ DSI แบ่งกลุ่มผู้ต้องหาออกเป็น3กลุ่มครับ 1. กลุ่มผู้คิดวางแผน 2. กลุ่มตัวการและผู้สนับสนุนก็คือผู้ที่ส่งคำสั่งซื้อขายนี่แหละครับและ 3 กลุ่มเจ้าของบัญชีผู้ที่ยืมบัญชีเนี่ยมาใช้ทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชอันนี้เป็นบชก.นะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าคดีนี้มีความเห็นสั่งฟ้องผู้กระทำความผิด 42 ราย ยึดและก็อายัดทรัพย์ได้ 4,500 ล้านบาท ถือเป็นคดีปั่นหุ้นที่สามารถดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดได้จำนวนมากที่สุดคดีหนึ่งเลย ทีนี้ถามบอกว่าแล้วทีนี้บ้านเราเองเนี่ยจากกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะยกระดับในเรื่องการสร้างเกราะป้องกันเนี่ยนะครับแบบนี้อย่างไรบ้าง คุณอัสเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยบอกคดีหุ้นนี้ก็คือมอเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ตลาดทุนไทยต้องยกระดับมาตรการป้องกันให้แข็งแกร่งขึ้น ตลาดทรัพย์ได้มีการยกระดับนะครับมาตรการกำกับดูแล โดยการปรับปรุงกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้อง เช่นมาตรการ Auto Pause รายหลักทรัพย์ มาตรการ Minimum Resting Time การเปิดเผยข้อมูลหลักทรัพย์ที่วางเป็นประกันในบัญชี Margin และการปรับปรุงเกณฑ์เกี่ยวข้องกับ NVDR เพื่อป้องกันการใช้ในทางที่ผิดด้วย และเพื่อเป็นการปิดความเสี่ยงไม่ให้เกิดความผิดซ้ำรอยแบบนี้อีกนะครับ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยหรือว่า ASCO ผลักดันให้มีการจัดตั้งสิ่งที่เรียกว่า SDEP Securities Data Exchange Platform ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนข้อมูลลูกค้าแบบกระจายศูนย์คือ Decentralized เพื่อให้โบรกเกอร์สามารถรับทราบข้อมูลความเสี่ยงของลูกค้าในระดับอุตสาหกรรมได้ น่าจะเริ่มดำเนินการได้นะครับ ก็คือ 1 กุมภาพันธ์ปีหน้าก็คือปี 69 ครับ
เรียกว่าปล้นโบรกก็ไม่ผิดนะคะ เนื่องจากว่าในช่วงนั้นเนี่ยโบรกแต่ละโบรกก็มีข้อมูลของลูกค้าตัวเองไม่แชร์กัน เพราะฉะนั้นพอเขาไปขอเปิดบัญชีที่เป็น
โอเค
cash account เนี่ยนะคะ ก็ให้ยืมเงินนะคะ โดยที่ไม่ทราบว่าก็ไปทำแบบเดียวกันกับโบรกอื่นๆ โดยใช้หุ้นเดียวกันนะคะ มาค้ำประกันก็เลยเป็นที่มาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้บทสรุปกลโกงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการปล้นโบรกเกอร์นั้นนะคะ วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ ร่วมกับสำนักงานปปง DSI และกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรวมถึงสมาคมบริษัทหลักทรัพย์ไทยนะคะหรือว่า ASCO นะคะแถลงความคืบหน้าสำคัญในการดำเนินคดีหุ้นหมอนะคะแล้วก็การยกระดับการทำงานร่วมกันเพื่อตลาดทุนไทย ซึ่งคุณเทพสุบวรโชติดาราเลขาธิการของปปงนะคะบอกว่าความสำเร็จจากการประสานความร่วมมือข้ามหน่วยงานหรือว่า Inter Agency Cooperation Model ในการดำเนินคดีเกี่ยวกับหุ้นมอนั้นนำไปสู่การป้องกันความเสียหายและติดตามทรัพย์สินได้อย่างรวดเร็ว สามารถระงับการทำธุรกรรมที่ต้องสงสัยได้ภายในวันเดียวนะคะลดเวลาการดำเนินงานจากเดิม 2-3 วันทำให้สามารถตัดวงจรอาชญากรรม ยับยั้งการกระทำความผิดทางเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเชื่อมั่นในตลาดทุนไทยด้วยความโปร่งใสในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและเป็นระบบ ซึ่งคดีหุ้นมอนี้ศาลมีคำสั่งคืน หรือว่าชดใช้ทรัพย์สินให้กับบริษัทหลักทรัพย์เสียหายทั้งหมด 10 รายนะคะมูลค่า 4,500 ล้านบาทก็ถือว่าเสียหายเท่าไหร่คืนให้เท่านั้นนะคะซึ่งแสดงเห็นถึงความสำคัญของการบูรณาการข้อมูล และอำนาจที่ระหว่างหน่วยงานต่างๆนั้นใช้เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลให้ตลาดทุนไทยมีความน่าเชื่อถือและมั่นคงมากขึ้นระยะยาวนั่นเองค่ะ โดยการดำเนินงานคดีอาญานะคะฐานร่วมกันสร้างราคาหลักทรัพย์ม.แล้วก็มอาเนี่ยความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงรวมทั้งความผิดฐานอ้างยี่และซ่องโจรซึ่งอัยการนำตัวผู้ต้องหา 28 รายส่งฟ้องต่อศาลอาญาโดยไม่ให้ประกันตัวนะคะส่วนอีก 14 รายเพราะว่ารวมเป็น 12 รายเนี่ยนะคะ 14 รายดังกล่าวไม่เดินทางมาที่ศาลทีนี้อัยการก็เลยนัดฟังคำสั่งคดีในวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมาความคืบหน้าก็คือมีผู้ต้องหา 9 รายค่ะยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดก็เลยรับการเลื่อนการสั่งคดีออกไปเป็น 9 กันยายนนี้อีก 4 รายไม่มาตามนัดนะคะอ้างเหตุผลอื่นอัยการก็เลยให้ DSI ติดตามตัวมาส่งฟ้องนัดอีกครั้ง 9 กันยายนนี้เช่นกันส่วนทางด้านของอภิมุขบำรุงวงศ์อัยการก็มีคำสั่ง DSI ให้ขอออกหมายจับไปตั้งแต่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาแปลว่าคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่ไม่มามอบตัวนั่นเองนะคะส่วนกระบวนการคืนทรัพย์สินที่ได้มีการอายัดไว้กับบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าโบรกเกอร์ที่ได้รับความเสียหายนะคะมูลค่ารวม 4,500 ล้านบาทจำนวน 10 โบรกเกอร์เนี่ยนะคะมีผลไปตั้งแต่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ภายในระยะเวลา 30 วันหากพ้นกำหนดแล้วนะคะก็จะไม่มีการยื่นอุทธรณ์ปปง.ก็จะดำเนินการตามคำสั่งของศาลแล้วก็ประสานงานกับบริษัทหลักทรัพย์ผู้เสียหายเพื่อดำเนินการคืนทรัพย์สินต่อไปกรณีหุ้นมอค่ะถือว่าเป็นบาดแผลครั้งใหญ่ของตลาดทุนไทยนะคะแล้วก็กลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญนะคะที่ทำให้เห็นการบูรณาการร่วมกันของการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามไล่ล่าแล้วก็ท้ายที่สุดนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่ามีอีกบางส่วนที่ตอนนี้ก็ออกหมายจับแล้วนะคะแล้วก็บางท่านก็ต้องรอมารายงานตัวในวันที่ 9 กันยายนนี้เนี่ยนะคะแล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนากลไกที่แข็งแกร่งขึ้นในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในอนาคตสร้างความเชื่อมั่นให้ตลาดทุนไทยนะคะว่ามีความโปร่งใสมีความเป็นธรรมสำหรับนักลงทุนทุกคนต่อไปเพราะว่าจริงๆย้อนกลับไปนะคะเรื่องของมอเนี่ยถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของความเชื่อมั่นที่สั่นคลอนแล้วก็เกิดวิกฤตศรัทธาของตลาดหุ้นไทยเลยนะคะก่อนจะตามมาด้วยอีกหลายประเด็นอย่างเช่นกรณีของ Stark แล้วก็อีกหลายบริษัทนะคะที่มีประเด็นเรื่องของการออกหุ้นกู้ดังนั้นมอตอนนี้จัดการได้แล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ trust ในตลาดหุ้นไทยซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเนี่ยน่าจะกลับขึ้นมาได้ไม่มากก็น้อยละค่ะ
มหากาพย์
จริง
2 ปีกว่าแต่ก็เดินหน้านะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ไล่เลียงไปก็ละเอียดยิบเราจะได้ทราบว่าพฤติการแห่งความผิดเป็นอย่างไร การสกัดกั้นนะครับ เช่นการทำให้เงินที่ออกไปเนี่ยสามารถที่จะอายัดได้ส่วนหนึ่ง อันนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะถ้าเกิดเรียกความเชื่อมั่นกลับมาไม่ได้
ค่ะ
คนก็ไม่กล้าเข้ามาลงทุนบ้านเราสักเท่าไหร่ละครับ ฝากกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ